พี่น้อง อันนี้ไปใส่อันนี้นี่พี่น้อง ว่าอีกแล้ว ของสูง ของแซ่บ ใส่ต้มปลานิลพี่น้อง ต้มใส่บักขามพี่น้องเบิ่งดู ต้มใส่มดแดงพี่น้องเบิ่ง
จะใส่ผัก
ว่ะ เดี๋ยวได้ไหม เจ้ากันนะ เออ จอดเลยว่ะ สาวอีกดูแม่ สาวอีกดู อันนี้กำลังไข่มดนี่นั่นครับ ไข่มดในโต่ง เอาบนโต่งสวรรค์แล้วพี่น้อง ว่ะ สวรรค์ครับ ไข่มดโต่งเนาะ สวนบ่ อู้ กัด กัดแล้วพี่น้อง กัดแล้ว กัดแล้ว ผู้เชี่ยวชาญ เบิ่งทีเด็ดพี่น้อง เนี่ยไข่มดแดงแล้ว มีปลาพี่น้องเอ้ย ตัวโลกว่าเนาะ เนี่ย กำลังแซ่บๆเลย ของแซ่บพี่น้อง หาที่ใดบ่ได้ละ สุดยอดพี่น้อง โอ้ย บ่อยากโป๊ะ ให้ภาพมันบรรยายเองเด้อ จวดพี่น้อง จวด